จาก perfumer สู่การเป็นผู้บริหาร ยากไหมคะ
อืม ไม่ยากนะ เพราะใจรักด้านนี้ เรารู้สึกว่าเราชอบเรื่องกลิ่น เราดมปุ๊บเรารู้ว่าอะไรต้องอยู่กับอะไร
อือฮึ
เรารู้สึกว่าเรามีพรสวรรค์ด้านนี้ เรารู้สึกว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งเนี้ย จับธุรกิจมาเยอะ เพื่อรู้สึกว่าเนี่ยค่ะ เป็นตัวเรา
จับธุรกิจอะไรมาบ้างคะ
ร้านอาหาร
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะร้านอาหาร
โอ้ยากนะ เพราะว่าตื่นตั้งแต่ตีสองตีสามไปตลาดเอง
อืม
คุมค่าใช้จ่ายเองหมด พอมาทำธุรกิจเรื่องทำผม ก็เน้นเป็นแบบว่าเปิดสาขาแฟรนไชส์ขาย ก็ก็ดีแต่ว่ายุ่งกับเคมี เพราะทุกอย่างเกี่ยวกับผมมันเคมีหมดเลย
ดัดผมทำสีผม
ใช่ พอมาทำธุรกิจเกี่ยวกับสปา wellness ก็ดี แต่รู้สึกว่ายุ่งกับคน มาทำธุรกิจกับทัวร์ก็ยุ่งกับคน รู้สึกว่า service ที่เราต้องบริการไปเนี่ยร้อยพ่อพันแม่
ค่ะ
ทุกคนมองการบริการไม่เท่ากัน ทั้งที่เราบริการดี เรารู้สึกว่ามันมีความท้าทายในแต่ละอาชีพ แต่พอน้ำหอมเนี่ยมันเล่นกับรสนิยม
อืม
มันเล่นกับรสนิยม เพียงแต่เราต้องเข้าใจว่าคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยเขาต้องการกลิ่นแบบไหน เขามีรสนิยมอย่างไง นั่นแปลว่าเราต้องรู้เรื่องกลิ่นให้ลึกซึ้ง เพราะกลิ่นแต่ละกลิ่นบอกรสนิยม แต่ละคนมีความต้องการเรื่องกลิ่นไม่เหมือนกัน เราแค่รู้จักกลิ่นแล้วจำกลิ่นให้ได้ค่ะ
คราวเนี้ยค่ะ สนุกกับมันมากไหมคะ
มาก แล้วพอเห็นเทรนด์มันเติบโตยิ่งมาก ตื่นเต้นกับกลิ่นที่ดมอะค่ะคุณไดโอ๊ยดมกลิ่นนี้ตอนแรกๆห้ากลิ่นก็แสบจมูก โอ้ยรู้สึกแสบนี่คือหมายความว่ากลิ่นมันเยอะดมเยอะอะเดี๋ยวดมมะกรูด
อืม
เดี๋ยวดมตะไคร้เดี๋ยวดมกุหลาบ เดี๋ยวดมมะลิห้ากลิ่นก็ต่อวันก็น็อกละ คือเป็นคนโรคจิตก็ได้ค่ะ ชอบความท้าทาย
ค่ะ
ชอบคำสั่งที่มันแบบยากๆอะชอบงานที่มันยากๆ ถ้าทำงานอะไรง่ายๆรู้สึกอ๋อ
น่าเบื่อ
รู้แล้วเบื่อน่าเบื่อไม่สนใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยงานน้ำหอมก็เป็นงานที่เราต้อง
เล่นกับอารมณ์คน
เล่นกับอารมณ์คนอุ๊ย
ใช่
ตรงนี้ยากนะคะ
ยากแต่สนุก เวลาเราทำกลิ่นให้ใครแล้วเขาชอบกลับมาเนี่ย เราจะมีแบบอืมก็ก็เก่งเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราเก่งเนาะ
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ